มาแล้วนะครับผมนโยบายดีๆนะครับผมจากลุงป้อมนะพรรคพลังประชารัฐประกาศเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย ห้าพัน บาทนะครับผมตั้งครรภ์เนี่ย สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม <laughs> มันเป็นไปได้ไหมพ่อแม่พี่น้องมาคูณกันดูแล้วกันนะครับผมผู้สูงอายุเนี่ยมีประมาณสิบสอง สิบสองล้านคนนะครับผมคูณ ห้าพัน เข้าไปก็ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทนะครับผมต่อเดือนก็ประมาณ แปดแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับผมเออพ่อแม่พี่น้องคิดว่าเป็นไปได้ไหม ลองคิดดูแล้วกันพรรคประชาชนก็เคยประกาศนะผมว่าเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย สามพัน บาทต่อเดือนนะครับผมลองคูณกันไปดูแล้วกันว่าว่ามันทำได้ไหมนะ ดูนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตครับยังทำไม่ค่อยได้เลยนะเพราะว่าตังค์เนี่ยมันไม่ค่อยมี ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกนะครับผมดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันมีนะครับผมแต่เอามาใช้จ่ายเรื่องชายดอชายแดนปัญหาภาษีทำก่อนนะครับผมตอนที่เพื่อไทยเป็นนะแต่ตอนนี้ ถึงจะ คูณดูเนี่ยมันเยอะกว่าของเพื่อไทยอีกนะครับผมเพราะเพื่อไทยเนี่ยใช้เงินห้าแสนล้านบาททีเดียวจบนะผมแจกคนละหมื่นนะแต่อันนี้ดูต่อเดือนแปดแสนล้านบาทมันเป็นไปได้ไหมพ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดตามกันแล้วกันนะ